เมนูนี้ก็คือขึ้นหน้าฟีดบ่อยมาก จนต้องได้ทำตาม ปกติก็คือเห็นตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ทำสักที พอเห็นบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็คืออยากลองแล้วแหละ เพราะว่าไม่เคยกินเหมือนกัน ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาผักไปต้มก่อน พอเราต้มเสร็จแล้วเราก็จะมาคั่วพริก กระเทียม ขิง แล้วก็หอมแดง เราใส่น้ำลงไปนิดนึง ใครจะไม่ใส่ก็ได้ ที่จริงตอนแรกเราว่าจะคั่วงาขาวแล้วก็ถั่วลิสงก่อน แต่ว่าเราลืมซื้อมาก็เลยคั่วเป็นพริกก่อนแล้วค่อยออกไปซื้อพวกงาขาวทีหลัง เราก็จะใช้กระทะเดิมที่เราคั่วพริกนั่นแหละ ก้นกระทะก็เลยจะดูดำๆนิดนึง เราลืมบอกไป ผักทุกคนจะใช้ผักอะไรก็ได้นะ เอาผักที่เราชอบเลย แต่ว่าวันนี้ผักของเรามีแค่ไม่กี่อย่างเอง ไปซื้อตอนที่เขาแบบขายเกือบหมดแล้วอะผัก ก็เลยได้มาแค่นี้ พอเราคั่วงากับถั่วลิสงเสร็จเราก็จะเอามาตำเลย ตำเสร็จแล้วเราก็จะมาตักพักไว้ ต่อไปเราก็จะมาตำพริก กระเทียม ขิง แล้วก็หอมแดงต่อเลย เราจะใส่เกลือลงไปนิดนึงแล้วก็ตำให้มันเข้ากัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผงชูรส แต่ว่าเราไม่มีเราก็เลยไม่ใส่ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทำแล้วก็เป็นครั้งแรกที่กินด้วย ขั้นตอนการทำก็คือไปดูเขามานั่นแหละ พอเราตำเสร็จทุกอย่างเราก็จะมาเทใส่ในผักที่เราต้มไว้เลย แล้วต่อไปเราก็จะเติมปลาร้าลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วเราก็จะคนให้มันเข้ากัน แนะนำตอนคนถ้าใครมีถุงมือก็คือใส่ถุงมือแล้วคนได้เลย เพราะเราเอาทัพพีคนก็คือแอบคนยากนิดนึง หน้าตาตอนเสร็จออกมาก็คือน่ากินอยู่นะ เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะลองเอาเป็นผักอย่างอื่น น่าจะเป็นเห็ด เห็ดก็คืออร่อยนะ รสชาติก็คืออร่อยเลย แต่ว่าไม่รู้จะอธิบายรสชาติยังไง ก็คือบอกไม่ถูกอะแต่รู้สึกว่าหอมงามากแล้วก็จะได้รสชาติของถั่วลิสง